ขดสวดจุลชัยยปรกรณ์น,นาเมนะโมเมพุทธเตชาสาราตนัตยธรธมิกาเตชปะปสิทธิปสีเทวานารายะปารเมสุราสิทธิพมมาจาอินทาจะจตุโรกาคัมภีรคากาสมุทาภูตุงคังคาจะสะพมมาชัยยาปสิทธิภพาวันตุเตชัยยะชัยยาธรณี ชยาชยธรณีธรณีอุทธิอุทธีนาทีนาทีชยชยาคัคคนละตนลนิสัยนิไลสายเสนนเมรุราชพนนรชีชยชยาคัมพีรสโสมพีนาเคนทันาคีปีสาจะภูตะกาลีชยชยทุนิมิตตาโรคีชยชยาสิงคีสุธาธานมุขคชาชยชยาวรุณนมุกคะ สาตาเชชยะจำปาท่นาคากระคันทกเฉชยะคัจฉคนณนาตุลงสุกัลภูชงสีหาพยาคทีปาเฉชยะวัรรุณนาโมขายาตาชิตะชิตะเสนนาลดีปุณะสุทธินรดีเชชยะสุขาสุขาชีวีเยชยะธรณีตะเปสัธาสุชยาชยชยะธรณีสานติสัทธาเฉชยะมังกราาลัญยาพระวักเเค ชัติยาวัลุณนายะเคชัติยาลักเสสุระกผู้ชาเตชาชัติยาพมเมณทะคนาชัติยาราชาธิราชาชัยชาตยาปัทวิงสัพพังชัติยาอารหันตาปัญจกะพุทธสาวังชัติยามเหสุโดหะโดหะเดินเทวาชัติยาพมมาสุรัโขชัติยานาโควิรุธโกวิรูปโขจันทิมาระวี อินโทจะเวนเตโยจักุเวโรวรุโนปิจักริวาโยจะปาชุนโโหกุมารทัตตาัทธโกอัฏฐานะมหาธีวาสิทธิตาปัสสะอาทะโยอิสิโนสาวกาสัพพชายยราโมภะวันตุเตชยะธรรมโมจัสังโฆจัทัสปาโรจักยะคังเอตนาชยะเตชนะชยะโสธีภะวันตุเตเอตนะพุทธเตชนะโหตุเต ชายะมังคาวดังชายโยปิพุทธศาสะสิมโตอายางมารสะจะปาปิมโตปราชาโยโอโคสยามโพธิมันเดปโมติธาชยทัธาพรมคนามหสิโนชายโยปิพุทธศาสะสิมโตอายางมารสะจะปาปิมโตปราชายโยโอโคสยามโพธิมันเดปโมทิธาชยทัธาอินทคนามหิสิโนชายโยปิพุทธศสสะสิมโตอายางมารสะจะปาปิมโตปราชายโยโอโคสยาม โพธิมันเทพรโมทิตาชยัตถาเทวคณาเมหิสโนชายโยปิพุทธสักสิฎมโตอายังมารสะจปาปิมโตปราชาโยอุโคสยามโพธิมันเถพรโมทิตาชยัตถาสุปันนคณาเมหิสโนชายโยปิพุทธสักสิฎมโตอายางมารสะจปาปิมโตปราชาโยอุโคสยามโพธิมันเทพรโมทิตาชยัตถานาคคานาเมหิสโน ชยโยปิพุทธศาสนาโตอายังมาราสาจัปาปิมาโตปาราชยโยอุโคสยามโพธิมันเดปโมติตาเชีธาชยยทธาธาสพามะคานามเหสีโนชายันโตโพธิยามูเดยเจขันนันันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชุโหหิชายสุขชยะมังเขาเดอปาราชิลาปันเกเศเสปาทาวิพภะคดิเศเสเกสภพมพุทธังอัคคปโตปโมติติสงนะกตังสุมาคลางสัภัตตัง สุดตาสุกโนสมุทโตจัาสุยธรรมพัมมาจัรสุภะคีนังขยักขมังโมจาริมังคินังมังคินังนุกัรมังปิเตทบคินังพระคีเนฆัตวะและปันเถเทบคีเนเต่อาตารัตถาสุกิตารุธาพุทธาศาสนาอโรคัสุกิตาโหทัสหสัพเพหิยาติภีสุนันตุโผลโตเยเทวาสเิงธาเนอธิคตาทิคายุกะสธาหุนตุสุกิตาหุนตุสัพพะทาละขันตุสัพพาสตานังละขันตุชีนาศาสนา ยากาจิปันนาเตสังสัพเพปูพเรนตุมะโนรธายุตตะกาเลปวัสันตุวสังวสาวราหากาโรคาจุป,ปัฏทวาเตสังวินิวาเรนตุจัสสะพธากายสุขังจิตตสุขังอาราหันตุยาถาราหังบทสวดธรรมนิยามาสุดตัตงเอวอเมสุตัตงเอกังสมยงางภควาสาวที่ยังวิหารติเชตวะเอ ອานາกະປັນຕิคัສາອາຣรເມຍຕັນຕະລະຄູພັກຄວ່າພິຄຸມັນຕສິພິຄະໂ พาทันเตติเตตพิกูภควาโตปัสสะสมงปักควาเอตตะทวุจัอุปทาวาพิกเวจัตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาถาตุธรรมธทิาตาธรรมนิยมตาสัพเพสครานิจติตังตถาคตวพิสัมพุจติอภิสเมติอภิสัมสวาอภิสเมตวาจิกติเทเสติพญญาเปติพันธาเปติวิวารติวิภาชติอุตานีกรโรติสัพเพสครานิจติอุปทาวาพิกเวจัตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานัง ตาวาสาธาตุธรรมธิตาตาธรรมนิยามตาสัพเพสังฆาทุคขาติตังตถาคตโตอภิสังขุจติอภิสเมติอภิสปุวาอภิสเมตวาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัญถาเปติวิวารติวิภัชติอุตานีกรติสัพเพสังฆาทุคขาติอุปทาวาภิกเเวดถาคตานังนุปทาวาถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมธิกตาธรรมนิยามตาสัพเพธรรมาอนัตติ ตังตถาคตภิสังุจติอภิสเมติอภิสังสิวะภิสเมตวาธิคติเทเศตษปัญญาเปติบรรทาเปติวิวารติวิพาชติอุตานีกรโรติสัพเพธัมมาอนตตติอิธามโโวจะภะคะวาอัตตมานาเตปิขูภะคะโทภาสีตังอภิันทุนติ บทสวดพันเทกาตะคาถาอดิตตังนานวาคัตเมยะนำปฏิการเขหานาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพบงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาทีดัมปาหิน,าต,าน,นตังปันตจานาคตังสิ่งเป็นอดีตกราประดาสิ่งเป็นอนคตก็ยังไม่มาปันจุปนปันจายธรรมตถาตถาวิปัสสติอาศาังยังสังกป,ปังตังวิทามนุพะรูฮหฮเยผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่ดังนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนงนคอนแคน เขาควรเพาะพูนอาคารเช่นนั้นไว้อาชีวกิจจะมาตับบังโกชัญญามานั่งสุเวความเพียรเมกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นายฮิโนสังคารานเทนะมหาเสนามัจจุนาเพราะการปัดเพียรตามมัจุราชซึ่งมีศักดมากย่อมไม่มีสาหรับเอวังวิหาริมาตพิงหระตามาตันทิตังตังเวพันเทการตติสังโตอจิกเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมขก่าเลยกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดขันทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราทีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวคาปัญจเวกะขณะสัพเพสังขาริจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมลเราหายไปสัพเพสังขารทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมะตาสิงถายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่ทั้งและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราทุาวางชีวิตตามชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุาวางมรณะนั่งความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมัยามริจพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะ,ะนะปะริโยสานั่ง ชีวิตทั้งชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดลอกชีวิตตั้งเมอนิยตั้งชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมานั่งเมยนิยตทั้งความตายของเราเป็นของเทีียงวตา,าคนรที่จะสังเวอายังกาโยอาจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาะนอเปตาวิญญาณุขันปัจจกวิญญาชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธทิเสสติจักนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน ดินคดังอีวะประดุดดังวทัอนไม้ท่อนฟืนนัตทางหาประโยชน์ไม่ได้อเิจาวัตะสังาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาวทวยธธรรมมิโนมีความขึ้นมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปเชาตาวานิชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังบูปัสโมสุโขความเข้าไปสงบระง,งับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามะรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มาดิ่งสูจากมา,าเลเซที่ตายแล้วและกำลังจะตายถ้าเทวหังมาเลสซมิเราก็จกตายอย่างนั้นเหมือนกันนั้นที่มีเอธาสังสโยความสงสารในความตายนี้ย่อมไม่มีแกเราเลย